นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวะเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา ราชะคะเห วิหะระติ คิชฌะกูเฏ ปัพพะเต ตะถา โข ภะคะวา ส่วนอันว่าพระพุทธเจ้าแห่งเราเมื่อไปเข้าสู่นิพพานเตื้อวันนั้น พระก็อยู่สถิตยสำราญในตี้ใกล้ตีนดอยคิชฌกูฏ อันมีในขงเขตประเทศเมืองราชคหนคร กับด้วยเจ้าภิกขุตังหลายอันได้ 2250 ต๋น ย่อมเป๋นอรหันตาเสี้ยงจุต๋นแล้ว เต้าเว้นไว้มหาอานันทะเถรเจ้าต๋นเดียว ย่อมเป๋นเสขปุคคละกุรุอุปัฏฐากพระพุทธเจ้าอยู่ตุ๊กเมื่อแล เมื่อนั้นพญาอินทร์กับตังเตวบุตรเตวดาตังหลาย อันได้ 120,000 หากเป๋นปริวารกับตังท้าวจตุโลกตังสี่ต๋น ก็เข้ามาสู่สำนักพระพุทธเจ้าแล้ว ส่วนเตวบุตรเตวดาตังหลาย อันอยู่ในจั๊นฟ้าจตุมหาราชิกา อันได้ 100,000 ต๋นก็เข้ามา พราหมณ์ตังหลายอันจื้อสหปติมหาพราหมณ์ก็เข้ามา พราหมณ์ตังหลายอันอยู่ในทุติยฌานก็เข้ามา พราหมณ์ตังหลายอันอยู่ในสุทธาวาสก็เข้ามา จวนกั๋นไหว้พระพุทธเจ้าและอรหันตาเจ้าเสี้ยงจุต๋นแล้ว ก็นั่งอยู่ตี้โก๋นแก่ต๋นนึ่งหั้นแล ตถา ในกาละนั้น พระพุทธเจ้าต๋นมีมหากรุณาอันมาก มักหื้อสัตว์โลกได้ป๊นตุ๊กข์โศกสามประก๋าน มีมหานิรปาน พระพุทธเจ้าก็บังคับอนุญาตหื้อแก่มหาเถรเจ้าตังสอง มหาสารีปุตตะเถรเจ้าและมหาสุภูติสสะเถรเจ้าตังสอง หื้อแจ้งอานุภาวะแห่งบารมีหลวงผาเสริฐ อันโพธิสัตว์เจ้าตังหลาย หากบำเพ็งมาจุต๋นจุองค์ ก็เต้ามีบารมี 10 ดวงนี้แล เป๋นหนตางโพธิสัตว์เจ้าตังหลายสิ่งเดียว ส่วนมหาเถรเจ้าตังสอง ก็มีกำถามซึ่งกั๋นไปมาสันนี้ เปื้อจักหื้ออินตาพรหมตังหลายได้ฟังสันนี้แล ดังอั้น เมื่อนั้นหื้อกฎหมายดูยังปารมีเจ้าดวงใดดวงหนึ่ง แควนผาเสริฐกว่าปารมีตังมวลแด่ หื้อปรากฏแจ้งแก่สัมมาทิฏฐิตังมวล จึงไหว้พระพุทธเจ้าว่าสันนี้ ดูราภะคะวา ข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า ลำปารมี 30 ทัศดวงใดแควนผาเสริฐกว่าปารมีตังมวลนั้นจา ฮู้ว่าปารมี 10 ดวงนี้หากเสมอกั๋นจุดวงนั้นแด่ พระพุทธเจ้าจุ่งเตสนาสำแดงยังปารมีตังมวลแต๊ดีๆ ตี้นั้นพระพุทธเจ้ากล่าวว่า โผ สารีบุตร ดูราสารีบุตร หากมีดวงใดแควนผาเสริฐกว่าปารมีแต๊ดีๆ ป้อยจักได้ดวงใดแด่ ลำปารมี 10 ดวงนั้น คือว่ายังมีดวงหนึ่งแควนผาเสริฐกว่าปารมีแต๊ดีๆ ตี้นั้นพญาอินทร์จึงไหว้พระพุทธเจ้าว่า ภันเต ภะคะวา ข้าแด่พระพุทธเจ้า จุ่งเตสนาปารมีแก่ข้าตังหลายบัดนี้แลเต๊อะ ผู้ข้าจักสนามจ๋ำไว้สังวาสสวาธยาย หื้อเป๋นตี้เปิ้งแก่กุลบุตตากุลธิดา ญิงจายตังหลายในโลกนี้แล ตี้นั้นพระพุทธเจ้าอันพญาอินทร์หากขออาราธนา ซึ่งต๋อนดังอั้นเจ้าก็นำเอามายังปัญญาปารมีดวงผาเสริฐนี้มาเตสนาแก่พญาอินทร์พญาพรหมตังหลายดังอั้น จึงจักกล่าวคาถาว่า มหาราชา ดูรามหาราช ส่วนอันว่าปารมีดวงผาเสริฐนี้ ต้านตังหลายจุ่งสนามจ๋ำไว้ สังวาสสวาธยายไปตุ๊กค่ำเจ๊าเต๊อะ ดังเฮาจักเตสนาไปไปหน้านี้เต๊อะ ตานะปารมี ตานะอุปปารมี ตานะปรมัตถปารมี ศีลปารมี ศีลอุปปารมี ศีลปรมัตถปารมี เนกขัมมปารมี เนกขัมมะอุปปารมี เนกขัมมะปรมัตถปารมี ปัญญาปารมี ปัญญาอุปปารมี ปัญญาปรมัตถปารมี วิริย ဢုပပႃႇရမီႇ၊ ဝီႇရိယပရမတ်ႉထပႃႇရမီႇ၊ ၶၼ်ႇတီႇပႃႇရမီႇ၊ ၶၼ်ႇတီႇဢုပပႃႇရမီႇ၊ ၶၼ်ႇတီႇပရမတ်ႉထပႃႇရမီႇ၊ သၸ်ႉၸပႃႇရမီႇ၊ သၸ်ႉၸဢုပပႃႇရမီႇ၊ သၸ်ႉၸပရမတ်ႉထပႃႇရမီႇ၊ ဢထိထႃႇၼပႃႇရမီႇ၊ ဢထိထႃႇၼဢုပပႃႇရမီႇ၊ ဢထိထႃႇၼပရမတ်ႉထပႃႇရမီႇ၊ မဵတ်ႉတႃႇပႃႇရမီႇ၊ မဵတ်ႉတႃႇဢုပပႃႇရမီႇ၊ မဵတ်ႉတႃႇပရမတ်ႉထပႃႇရမီႇ၊ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇပႃႇရမီႇ၊ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇဢုပပႃႇရမီႇ၊ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇပရမတ်ႉထပႃႇရမီႇ၊ တသပႃႇရမီႇ၊ တသဢုပပႃႇရမီႇ၊ တသပရမတ်ႉထပႃႇရမီႇ သမ်ႇပၼ်ႇၼေႃး သူဝ်ႇ ၽၵဝႃႇ ဢိတိပိ မႁႃႇတသ ပရေႃး ပရင်ႇ ပရႃႇ တေႇၸင်ႇ တေႇၸႃႇ သီႇလင်ႇ သီႇလင်ႇ ၵုၼႃႇ ၵုၼႃႇ ၵုၼင်ႇ ဢုၵိတင်ႇ ဢုၵိတႃႇ သမ်ႇပၼ်ႇၼေႃး သူဝ်ႇ ၽၵဝႃႇ ဢိတိပိ ဝေႇတိတပ်ႉပင်ႇ ဝေႇတိတပ်ႉပေႃး မႁႃႇတသ ပရေႃး ပရင်ႇ ၽႃႇဝၼင်ႇ ၽႃႇဝၼႃႇ ပုၺ်ႇၺင်ႇ ပုၺ်ႇၺႃႇ သီႇလင်ႇ သီႇလၼ်ႇၸ ႁေႇတုပတ်ႉၸယေႃး သူဝ်ႇ ၽၵဝႃႇ ဢိတိပိ ပုတ်ႉထသမ်ႇပၼ်ႇၼေႃး မႁႃႇတသ ပရေႃး ပရင်ႇ ပရႃႇ မုၼိ မုၼႃႇ မႁႃႇရႃႇၸင်ႇ ရႃႇၸႃႇ တေႇၸင်ႇ တေႇၸႃႇ ပုၺ်ႇၺင်ႇ ပုၺ်ႇၺႃႇ သီႇလင်ႇ သီႇလၼ်ႇၸ ဢုပင်ႇ ဢၵတႃႇ ၸရိယသမ်ႇပၼ်ႇၼေႃး သူဝ်ႇ ၽၵဝႃႇ ဢိတိပိ သမတိင်ႇသပႃႇရမီႇယေႃး ပုရတေႃး သူဝ်ႇ ၽၵဝႃႇ ဢိတိပိ ดังนี้แล มหาราชา ดูรามหาราช ตนเป็นเก๊าแก่เทวบุตรทั้งหลาย มหาราชจุ่งเรียนเอาปารมีหลวงนี้ไว้ เปื้อเป็นคุณเป็นประโยชนะ แก่ปุคคละตังหลายจายตื่น ตี้นั้นพญาอินทร์จึงไหว้พระพุทธเจ้าว่า ภันเต ภะคะวา ข้าแด่พระพุทธเจ้า ผู้ข้าจักสนำจำไว้สังวาสสวาธยาย ยังปัญญาปารมีหลวงผาเสริฐ ตุกรุ่งเจ๊าค่ำเบายาจาแล ข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า ส่วนอันว่าปุคคละหญิงจายตังหลายฝูงใด ได้แต้มได้เขียนได้เรียนเอาโดยตนก็ดี จ้างต้านผู้อื่นเขียนหื้อก็ดี လႆႈဝႆႈၼူပ်ႉၶွပ်ႈယမ်ယႅင်ႈတႄႉ သၵ်ႉၵႃႇရပူႇၸႃႇ ရင်ႇဢၼ်ၵေႃႈလီတႄႉ ဢဝ်ယင်းပၺ်ႇၺႃႇပႃႇရမီႇၼီႉဝႆႉယင်ႉ ၸင်ႇမီးၽလဢႃႇၼိသူင်ႇ ပဵၼ်တင်ႈလိုဝ်ႈၼၼ်ႉၸႃႉ။ တီႈၼၼ်ႈ พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า มหาราชา ลูลามหาราช ส่วนอันว่าปุคคละหญิงจายผู้ใด แลได้ไหว้นบครอบยำแยงเตเด อุปัฏฐากและสังวาสสวาธยายก็ดี ได้แต้มได้เขียนเอาโดยตนก็ดี ได้เตสนาหื้อต้านฟังก็ดี ด้วยใจ๋ใสศรัทธาอ่อนน้อมครอบยำแยงเตดังอั้น ปุคคละหญิงจายฝูงนั้นก็บ่ต๋ายโดยไม้ค้อนก้อนดิน หอกหลาบมอกหนาดสักขาบแด แม่นว่าต้าวพญาเสนาอามาตย์ตังหลายก็บ่อาจจะกระตำร้ายได้แก่ปุคคละผู้รักษายังปัญญาปารมีธรรมเจ้านั้น หื้อมีใจ๋มักใค่ปากต้านจันจากับด้วยปุคคละผู้นั้นตุ๊กเมื่อแล ก็มีใจ๋จอมจื้นยินดีอินดูคุณาตุ๊กเมื่อแล แม่นว่าปุคคละผู้นั้นไปในฐานะตี้ใดดังอั้น ส่วนอันว่าศัตรูร้ายตังหลาย มีต้นว่าจ๊างร้าย หมาร้าย วัวร้าย ควายร้าย แอ่นจระเข้ร้าย ผีปีศาจร้ายตังหลาย ก็บ่อาจจะกระตำร้ายแก่ปุคคละผู้นั้นตุ๊กเมื่อแล แม่นว่าปุคคละผู้นั้นไปในฐานะตี้ใดดังอั้น ส่วนปุคคละหญิงจายตังหลาย ก็มีใจ๋จอมจื้นยินดีซึ่งปุคคละผู้นั้นแล พระพุทธเจ้าก็กล่าวสรรเสริญยกยอยังปัญญาปารมีธรรมเจ้าดังอั้น ยามนั้นอัญญาทิฏฐิจีป่วยตังหลายก็คะนิงใจ๋ว่า อันว่าปุคคละหญิงจายตังหลาย เตวบุตรเตวดา พญาอินทร์ พญาพรหมตังหลาย อันมาผสุมจุมนุมกั๋นฟังธรรมพระพุทธเจ้าจาแล ส่วนว่าอัญญาทิฏฐิจีป่วยตังหลายเข้ามาเปื้อจักข่มเหงยังพระพุทธเจ้า ก็เข้ามาใก้พระพุทธเจ้าหั้นแล ในกาละนั้นพญาอินทร์ก็เล็งหัน อัญญาทิฏฐิจีป่วยตังหลายก็เข้ามาสู่สำนักพระพุทธเจ้าสันนั้น ก็คะนิงใจ๋ว่า อัญญาทิฏฐิจีป่วยตังหลายเข้ามา ပိူဝ်ႈၸၵ်းၵတမ်းလၢႆႈ ႁႂ်ႈပဵၼ်ဢၼ်ႇတရၢႆး ၵႄႇထမ်ႇမတေႇသၼႃႇ ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ပိုင်ႈမီးၸႃႇလႄႈ မႃးၵူၸင်ႇသွတ်ႇထိယၢႆး ယင်းပၺ်ႇၺႃႇပႃႇရမီႇလူင်ၽႃသိူတ်ႇ ဢၼ်ၵူႁၢၵ်ႇလႆႈ လဵၼ်ႈဢဝ်တႄႇသမ်ၼၵ်းၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ယႃႇႁႂ်ႈဢၺ်ႇၺႃႇတိထိၸီႇပူၺ်တင်းလၢႆ ၶဝ်ႈမႃးၵတမ်းလၢႆႈလႆႈတိုၼ်ႇ။ ၽယႃးဢိၼ်းလမ်ပိုင်ႈလင်ၼီႉလႅဝ်ႉ ၵေႃႈသွတ်ႇထိယၢႆး ယင်းပၺ်ႇၺႃႇပႃႇရမီႇထမ်းၸဝ်ႈတႄႉ။ သူၼ်ႇဢၼ်ဝႃႈ ဢၺ်ႇၺႃႇတိထိၸီႇပူၺ်တင်းလၢႆ ၵေႃႈဝႆႈၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈလႅဝ်ႉ ၵေႃႈထွႆၼီပႆ ပဝ်ႇလေႃးသၵ်းၶွၼ်ႇႁၼ်ႉလႄႈ။ ယၢမ်းၼၼ်ႉ တေႇဝပုတ်ႉတေႇဝတႃႇတင်းလၢႆ ၵေႃႈၽၢႆၶဝ်ႈတွၵ်ႇတွၵ်ႇမႆႉတိပ်ႉ တူင်ႇလွင်ႈမႃးပူႇၸႃႇၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈလႄႈ ပၺ်ႇၺႃႇပႃႇရမီႇထမ်းၸဝ်ႈမၢၵ်ႈၼၵ်း။ ၼႂ်းၵႃႇလၼၼ်ႉ ၽယႃးဢိၼ်းဝႆႈၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈဝႃႈ သူၼ်ႇဝႃႈ ပႃႇရမီႇထမ်းၸဝ်ႈၼီႉ ႁၢၵ်ႇၵေႃႈႁၢၵ်ႇပဵၼ်ဢၼ်ၽႃသိူတ်ႇတႄႉတႄႉ။ သူၼ်ႇဢၼ်ဝႃႈ ပုၵ်ႉၵလယိင်းၸၢႆးတင်းလၢႆ ၽုင်လႂ်လႆႈဝႆႈၼွပ်ႈၶွပ်ႈယမ်ယႅင်ႈတင်ႈဢၼ်ႈ ပုၵ်ႉၵလၽူႈၼၼ်ႉၵေႃႈ တဵၼ်းယွမ်ႈလႆႈယင်းၼိမိတ်ႈဢၼ်လီ ၶိုဝ်းဝႃႈ ၽၼ်ႁၼ်ယင်းၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ မိူဝ်ႈယင်းထရမၢၼ်ႇ ၽၼ်ႁၼ်ယင်းၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ တေႇသၼႃႇထမ်း ၽၼ်ႁၼ်ယင်း ဢၽၼ်တင်းလၢႆၽုင်ၼီႉ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၽၼ်ႁၼ်လီသဵင်ႈလႄႈ ၵေႃႈလဵၵ်ႉဝႃႈ တေႇဝတႃႇၶဝ်ႈမႃးရၵ်ႉသႃယင်းပုၵ်ႉၵလၽူႈၼၼ်ႉ တုၵ်ႉမိူဝ်ႈလႄႈ။ ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈၵေႃႈ တေႇသၼႃႇယင်းၽလဢႃႇၼိသူင်ႇ ၵႄႇပၺ်ႇၺႃႇပႃႇရမီႇထမ်းၸဝ်ႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၵႂၢင်ႈၶႂၢင်မၢၵ်ႈၼၵ်း။ ၽယႃးဢိၼ်းၵေႃႈ မီးၸႂ်ၸူမ်းၸိုၼ်ႈယိၼ်းလီ ဢၼ်ၸၵ်းၶေႃရၵ်ႉသႃယင်းပုၵ်ႉၵလၽူႈၼၼ်ႉ ဢုပထၢၵ်ႇယင်းပၺ်ႇၺႃႇပႃႇရမီႇလူင်ၽႃသိူတ်ႇတင်ႈဢၼ်ႈ ၵေႃႈဝႆႈၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈဝႃႈ ၽၼ်ႇတေႇ ၽၵဝႃႇ ၶႃႈတႄႇၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ သူၼ်ႇဝႃႈ ပုၵ်ႉၵလၽူႈလႂ် မီးၸႂ်သႂ်သတ်ႉထႃႇ ၼႂ်းၵုၼ်းၵႅဝ်ႈၸဝ်ႈသၢမ်ၽၵၢၼ် လႄႈ ဢုပထၢၵ်ႇရၵ်ႉသႃသင်ဝၢတ်ႈ သွတ်ႇထိယၢႆး ပၺ်ႇၺႃႇပႃႇရမီႇလူင်ၽႃသိူတ်ႇ သိုင်ႈၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈလႄႈ ဢရႁၼ်ႇတႃႇၸဝ်ႈတင်းလၢႆ ၼႂ်းတၢမ်ႇၵၢင်မူႇၵွၼ်းလႄႈ တေႇဝတႃႇတင်းလၢႆ ၼႂ်းပႃႇၸေႇတဝၼဢႃႇရၢမ်း ဢၼ်မီးတီႈၸိမ်ႇၵႆ တိၼ်လွႆၵိၸၵုတ်ႈ ဢၼ်မီးၼႂ်းမိူင်းရႃႇၸၵႁၼၵွၼ်းလႄႈ พระพุทธเจ้าก็เตสนาธรรมสำแดงยังปัญญาปารมีธรรมเจ้านี้แล หากมีผละอานิสงส์อันกว้างขวางมากนักแก่ภิกขุตังหลาย อรหันตาเจ้าตังหลาย อันได้ 2250 ต๋นก็มีวันนั้นแล ตี้นี้พญาอินตาเจ้าฟ้าและสหัมปติมหาพรหม เตวบุตรเตวดาตังหลายก็ได้สดับรับฟัง ยังปัญญาปารมีธรรมเจ้าอันยิ่งอันผาเสริฐ ก็ไหว้นอบค้อมยำแยง ยังพระพุทธเจ้าและอรหันตาสาวกาเจ้าตังหลายแล้วแล ก็เสด็จเมือสู่จั๊นฟ้าอันเป๋นตี้อยู่แห่งต๋นก็มีวันนั้นแล ปัญญาปารมีสุตตัง นิฏฐิตัง กิริยาเตสนายัง ผละอานิสงส์ปัญญาปารมีหลวงผาเสริฐ ก็เรียกว่าเสด็จจาบูรมนกาลกูลเต้านี้ก่อนแล